สบายดีพี่น้อง <laughs> ผูกแขนแล้วก็จะได้กินข้าวได้พี่น้องวันนี้ ก็กินข้าวสามัคคีค่ะอันนี้ก็คือยอปลาข้าวพี่น้อง อามาดามลงไปกินข้าวค่ะมาดาม ป้าสบายไฮโซเทะ ยืมไปขายเด้อเพชรนะ ผมมีเงินใส่
นี่ก็ออกก็ มีสายที่จะค่ะ ก็สวยกันหยัง
ใส่เพชรกี่กะลัดคะ
บ่ได้ตอบกระโบกตาเธอเลยเหรอ
<laughs> กี่กะลัดคะ
เพจฉัน อุ้ยหลายกระลาดอยู่เว้ย
ป้า
แต่ว่าผูกเลย
เขาสิบลัดตีเกิงทางบ่
อันนี้รุ่นผูกเลยเว้ย
ไอ้ยามันหลวมบ่ มันขยับได้ มันเกาะข้างในก็ได้โอ้ยคนเฮานี่แม่
เดี๋ยวพวกนางผีก็จะตามมา
อ้าวผูกแค่แล้วเราก็มาแบ่งกันนะแม่
อ่ะ นี่
อันนี้นะฉันผูกไปแสนห้านะทอนฉันไอ้แสนสี่สิบพัน
มีทอนอีกวะ
ทอนแสนสี่สิบ
นี่ ที่ฉันผูกให้เธอ หนึ่งพันบาทนะให้ไปจ่ายค่าเต็นท์แล้วก็ค่าโต๊ะพร้อม โอ้
<laughs> ฉันไม่ได้ผูกกระสือนะคะตี
เมย์ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะค่ะเนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ซอยเรือทุกคนเลยเนาะ
เมน อีพวกนี่หารายได้เดี๋ยวบ่เมนพี่น้องแต่เขาอยากเขาเจ้าอยากซอยเนาะ
แม่
เจ้าค่ะอีพวกผีนี่หารายได้บ่เมนนะเจ้าค่ะบ่ได้เคยหารายได้กับกระเป๋านะคะ
นกะ
มันมีคอมเมนต์เลย
อันนี้เพิ่นกะเบิ่งเขามานานคุยกับมานานจักกับมานานเพิ่นเลยซอยนั่นเนาะ
มีคอมเมนต์หลายคนกันหลายคนหลายความคิด
ส่วนเรื่องการทำบุญสร้างสังคมสร้างวัดสร้างว่าสร้างโรงเรียนกะเฮาก็บ่ได้ไปขอบ่แม่นสิได้ทักเงินไปขอเพิ่นดอก เฮาเว้าออกมาแล้วเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญเพิ่นก็
เพิ่นอยากซอย
พูดแบบว่าเพิ่นก็ภูมิใจที่ว่าเพิ่นอยู่ไกลอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่สามารถเฮ็ดบุญในแบบรูปแบบนี้ได้
นี่ออกง่ายนะจบนี่กู
เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดมากับเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาไปไปกินข้าวเฮ้ย ใส่สุดงามไปดิสิกล้ากินข้าวอยู่ติคะ
ขี่เอาแล้ว อย่ามาลูดยังบ่ทันดีปานใด
เฮ้ยผู้บ่าวคือหลายเฮ้ยเสื้อขาวเด้อเฮ้ย
ว่าอีนี่ก็มักเบิ่ง ว่าลาว
อันนี้กับผู้บ่าวนะคะ หมู่บ่าวแป๊บทั้งนั้นเอา เอาเอาเอา เพื่อสิใส่ได้นะคะ
สวยยากสวยลำบากสวยลำบน
กระสุดแต่ก็อยากสวย อันนี้ก็คือแผนกอาหารนะคะเอาขึ้นล่างไว้เทะก็ไม่ได้กินซ้ำ ล่างไว้แท้ไม่ได้กินซ้ำ แผนกครัวจ้ะพี่น้อง
เอาจอกัน
ลอยไปใช่ปะ
แผนกครัวเด้อมีแต่ผู้หล่อๆได้ทายมาเนี่ย
เอารอบ่รอไอรีบ่รอกับจ้ามันรอกับผัวเขาเนาะ
เออแม่นกวม เขากับปลาใด
โอ้
ไหม
พอครับก็หมายบ่เอาผัวไม่ได้เอาเมียบ่
แม่น
มือนี่ผัวเขานะมันแซ่บ
กันขับกับผัว
รักอยู่แล้วกินกาแฟ
หลักอยู่หลักอยู่ หลงหักเมียเขา แม่นแซ่บกว่าผัวเขาก็คือตีนเมียเขานั่นแหละค่ะ
เบียร์นะผู้ผัวเขาผัว
โอ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวข่อยก็มีอยู่ค่ะสิไปแนมยังผัวเขานะ
แม่นความ ไปสิแนมยังผัวเขาผู้บ่าวก็มี
เออผู้บ่าวก็มีไปแนมยังผัวเขา นี่ผู้บ่าวโสดนะคะหุ่นดีเลยนะคะ
อยู่ทางใดให้เขา เขาบ่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าข่าวบ่มีอยู่นี่นะ
บ่มี
บ่ได้มีนะ
อาหารก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ อันนี้กินหรือเปล่าคะหนู ลาบเลือดที่จริงต่อไปขั่วเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ลาบขาวนะคะแล้วก็สิมีต้มแล้วก็มีข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยาไก่น้ำยา ปลานะคะพี่น้องคะ นี่นะจ๊ะ
มีทั้งสุกแล้วก็ดิบจ้ะค่ะ
แม่นแต่แต่กระเตแซ่บต้องขั่ว
โอ้ยหนักคอเด้
โอ้ยนางก็อยากโซเผ็ดโซอย่างตลอดนะคะ
ใส่ไปใส่มากับคันอีนี่
เอากระสมราคาแสนนั่นแล้ว มึงว่าเท่าไรอ่ะแสนหาผู้
จังต้องรอเสร็จแล้วแสนหานะค่ะ
เออโมเมนต์ตึกถือ
มันถึงถึกเนาะจักรลัดขนับเอาค่ะ
ค่ะ แมน
ไปตอบกระบอก
แมนเจ็ดสี่ อ้าวทั้งเท่าไปอะไรแบบนี้
เฮ้ยมาซ้อมเลยซ้อมเพลงเลย
มันคือแต่งตัวแบบนั้นเถา
เออคือมันเลิศแต่ล่ะ
แต่งตัวมาถึงงานอยู่บ่ถือว่าเป็นลูกไพ่ลูกเพ้อคือแต่งตัวมาบ่ถึงงานนี่
ผีก็คือโอโชดอีน้อย
เออ
ไปแตบผีมาดีๆแป๊บผีเมียมึงน่ะ มันโพดมันโพ
สับแขนนี่
บักโม่บักแต่ง
เออใหญ่สับแขน
ผีใหญ่นะสู้
โอ้ยบ่ได้หูจักแตบเนาะป้าดเด้อ
ผีใหญ่ อย่าตบมือ
เฮ้ย ต้องรวยแต่เดี๋ยวนี้
เออมันไม่ได้ถึกมันไม่ได้ตอบกระโบกตาหล่อนเลยเหรอ อ๋อ ชาวบ้านเขารู้กันตั้งแต่ทั่วบตั้งแต่ใต้บ้านใต้ โอ้พระสงฆ์องค์เจ้าเขารู้หมด โอ้ ความจริงจะเกิดขึ้นแล้วฉันจะฉวยเจ้าก็จะรวยโอ้บริตอบกระโบกตาหล่อนเลยลือ ใส่ไปใส่มากับข้าน้อย ยี่ห้อผูกเลยอีน้อย
เอาอันผูกแล้วมันออก
ไปซื้อมาจาก
มันเกาะข้างในได้
ผูกค่ะ
แล้วมันไม่
เอาก็ไม่ก่อนนะคะ
ทางนั้นเตรียมเครื่องเสียงละคะ
เอาอียาผูกอันนี้นะ
สลอยคนงามค่ะ
บอกอีนี้
กระสวยกันยังคนสั่งก็เริ่มมี
หมุนออกรถมันหมุนได้
บ่มีได้
บ่
อะนะ
คนหักคนแพง
คนสร้างก็หลาย
ขบบ่อยากได้คนชัง
บ่
ชุดนี้บ่เคยไปขึ้นรถแห่เลย
เนาะเขาคือมักวันนี้
อืม
ขึ้นรถเถอะ
อากระสวยกันยังคนสั่งก็หลาย
เนาะ
มันมาคู่กัน
ไปที่ว่าไปซื้อคันอยากได้
ไม่ใส่
กี่กะรัตคะ
พวกมันอะ
มีทุกรูปแบบ
ร้อยมาแก้ให้นางดูเฮ้ย
สองละ
นางอย่าเทศอย่างเดียวนี่
นางก่อเออได้แล้ว
มันหมุนออกหมุนออก
มาสิก่อ
ก็แงบเขาสอด
โอ้ยมันมีกออยู่ก็น่ากระบอกกอเนาะ
เรากำลังเตรียมเครื่องเสียงอยู่นะคะ
บ่อนไปจักเขาว่ะ
เนี่ยมันเป็นแนวเกาะคล้ายๆกับนาฬิกานั่นมันก็ขยับเข้าไปได้
ไปเอามาเพื่อมากินส้มนะ
มาสิตกลงมาใส่ดิตี้นี่นะ มักเลือดซุกสิตกลงมาใส่
ว้าจะมาแดนแต่เช้า
เออผู้บ่าวคือมาแดดแต่เช้าแท้
เครื่องเทศเนื้อเฮ้ย กูอยากได้เด้
แป๊บโตก็จะมาแดดแต่เช้าแต่แป๊บ
โอ้ย
<laughs> สิกันแม่นั่งเข่าถ่าย
เองได้ ยังมีงานต่อ
นั่งเข่าก็มาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยเชียวอิ่มแล้ว
ยังอยู่เสียวเขาก็ได้สองคำ
ครับเรามางานใน
เป็นน้ำลายน้ำยาไก่กับน้ำน้ำยาป่านะ
มางาน ลูกงานผัวกาแต่ง
โอ้ยน้ำยา
ตัว
สูตร
ไก่
ใดแซ่บ
กับพอดีเข้ากับ
น่ะแซ่
นั
งาน
บ่แซ่บ
น
เขา
เฮ้ย
อ่า
ผัวหังกับเมื่อ
โอ้ยเฮ้ย
ผัวนางนางกับเมื่อ
ผัวนะเขากับเมื่อไปว่าคือได้ผู้บ่าวน้อยมานั่งข้างอีกแล้วปะสัว
นั่งในพัวใหม่แล้วจ้ะพี่น้อง
คันกี่แล้วค่ะนางคันกี่แล้วค่ะ
ป้า
โอ้เมื่อคืนเป็นอะไร
รอบปานนี้ไม่สิบ่อยากได้เนาะ
คืน
อย่าว่ามึงบอกคันคือกูนะ
บ่มาลูกฉันยังเจ็บอยู่ นางอันบอกเฮ้ย
อ๋อบอก
มันลูกนางยังบ่ดี
อีเก้า
อันที่จริงนางก็คันอยู่แต่ว่านางยังเจ็บมาลูกปีแล้วถามดู
จัก อายุจะปีแล้วพ่อบ่าว
สิบแปดปี
แปดแปด
อ่ะสิบแปดแล้วเธอนี่
เอาแนะนำโตะดู
กำลังก่อสู่
จะซื้อนะได
คือยัง
จะซื้อหยัง ซื้อว่าอยู่บ้านใด
ชื่อว่า สูงร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักหกสิบ หกสิบหกเจ้าค่ะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังคุมน้ำหนักอยู่ว่าจะเอาหุ่นดีว่าสิมีแบบว่าจะเอาซิกแพคเพิ่นว่า
น้ำหนักหกสิบหก
เอาหุ่นดีขนาดหุ่นบ่ดียังซ้ำนี่กับหุ่น
ลดหุ่นอีกเรื่อง
อืม
ดีสิซ้ำใดคะ
เดียว
เราถอดเสื้อแล้วก็มีเหรอเนี่ย
แต่ต้องลดหุ่นอีกนะขึ้นไปเต่งนางนี่ตายนะคะนางตายนะคะนางตัวน้อย
สูงนะเนาะเราสูง <laughs> นางแห่งกระจ้อยบ่
สู้ยินไอ้เบียร์ผู้บ่าวคุณดีกว่า
<laughs> กระเดียเพิ่นสิยินให้ผู้บ่าวกิน
พูดหน่อย
สันดานกระเทยฉันหูดีนั่นแหละ
เมื่อยบ่ กับเขาเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่บ่
เห็นผู้ชายนี่ผู้ชายหน่อยก็ฮีนะคู่ค่ะ
คนละบ่เมื่อย
ปกตินางเป็นแบบนี้นะคะ
นางเสงี่ยมเขียมคมเนี่ยนะเออปกติ
เออเจ้า ไปว่าผัวเมื่อไป นางแบบ
ผู้ใดมีผัว
จากเล่นฉันก็ว่าไปลอยๆ
อาเขาบอกจะเสียหายจะกำลังนั่งกับผู้บ่าวอยู่
ฉันยังไม่ได้อันไม่ได้เอ่ยปากว่าผู้ใดเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยเออ อาบ้าจะเสิร์ฟผู้บ่าวฉันนี่
นั่น
สิทา
ผู้บ่าว
ฉันสิทาเผานางส่องนางสี พี่น้องค่ะเบิ่งนางสิเผาเรื่องอย่างค่ะ
มีแต่สิเผากัน
เผานางอันนี้แหละค่ะ เมื่อคืนนี่หลอกตัวนางหูเบิดละค่ะ
มึงคือ มึงก็บอกกูว่ามึงขึ้นนี่จะไปสิเผาไป
อ้า บอนะฉันบอกความ ฉันบอกอันนั้นฉันบอกความบริเวณความจริงค่ะ
มันจะกระบวนเป็นความจริง
ความจริงแน่นอน
วันนี้ต้องมีการเผาเกิดขึ้นนะ
เก่งเลยค่ะ
หูจัก
คะทั้งสอง
บ่จักเผาจักทอดกันพี่น้องเอ้ยอันซุมเพิ่นมาพ้อ
กันหน่อยไปแล้วค่ะ
หลอก
กันยามใดมีแต่เผากัน
หลอกล่อจะนั่งว่าความจริงมือ
คันบ่เผาก็บ่ม่วน เมื่อวานเนี่ยกะเพรากับอีสี
งดเผางดเว้าเรื่องผัวกันจักมื้อหนึ่งดูเจ๊ <laughs> นะชิมเรื่องหยังกัน
ปนัดจู
เอ้ยยังสุนิตายังกู
<laughs> กูหลอกถาม
มีหลอกถามอีกเด้
มีการหลอกถามเกิดขึ้น
เดี๋ยวนางซีก็จะมาพูดละช่วงบ่ายๆวันจะ
นางติดงาน
แล้วแหละมั้งผูกแขนบันนี้นะ
งานดอง เอาเจ้าพัดมากับไผซะเจ
งานงานดองเพื่องานหยัง
ฉันให้หลานสาวฉันมาส่งงานดอก
เออ
ให้หลานสาวมาส่งชวนหลานสาวมากับบกะมา
งานดอง งานดองลานนาง
บอกให้ห่อเข้าให้ก็บ่ห่อ
นางอยากอายนางอยากอายนางบอกจอดรถนางก็ไปรถ
อายผู้บ่าวบ่
หลานสาวเพิ่นก็ได้
โอ้ย มันก็คืออายผู้บ่าวนั่นแหละ
ตู้ขอต้องใช้สิบเตะ ฟ้าจอกกินบัดเดียวแล้วก็ปุบโลด ช่วงนี้เป็นช่วงระยะที่แบบว่าสงสารผู้ลังคนดอกไปใส่ก็เป็นไอ้เจ้จ่ายอย่างเดียวแต่กินน้ำหมูบ่ได้
นั่งเบิ่งกินน้ำท่า
เป็นมาดามจ่ายแล้วก็จ่ายแล้วก็มีความสุขคนว่าขอแค่ได้จ่ายแหละสู้กินกูก็มีความสุขคนว่า
นั่งเบิ้ง
ใครตีคันบททางจ่ายทางปล่อย <laughs> หากินแซ่บคือเก่า
เก้าเฮ้ย
จ่ายมาเงินสดเอาเงินสดฉันนะคะ
<laughs>
เอาเฮ้ย
ไปโอนมาแล้วเธอค่อยไปออกมาเธอเดียว
เฮ้ย
เออ
ไปโอนมาเธอก็หักแต่ทำเนียนเธอก็เบิดแต่ว่านี่ก็อีนี่มันโอนมามันก็ไว้ในบัญชีมันมันก็ให้ฉันเต็ม
จ้าบัดกูฮักบัดกูเอาพันว่าโดนฮัก
บอยยังเธอไปกดนะเธอไปกดเงินมันหลายๆจังออกมามันก็หัก
ฟังดูเฮ้ย
หมื่นละร้อย อันนี้เงิน สี่ร้อยกระปุกพามไปเลยจะมาหักของฉันยังไง
เฮ้ยมาฮอดแล้วก็นั่งกึบแล้วไม่ได้ผูกแขนผัวจังดีได้
อืม
ผูกบดผู้ละสองสามแสน
ผูกแขนย่านี่ติ
ต้องกินก่อนว่าต้องซีมของก่อนเสือกเค็มซะตัวนี้ฉันว่าฉันกิน
เอากินก่อนนะคะ
อ้าว
เค็มแบบยังเค็มอยู่
แป๊บเมียอยากผูกแขนนะอยู่ใส่
ฉันผูกไข่แล้วเมื่อคืนนี้
มีเมียแก่ญาติแค่สายตาคน คำมาเมียพาท่องมนต์สวดกินแล้วมันซอ จนคล่อง ได้เมียแก่แก่แถมลงด้วยนะเธอ ว่าไปว่าให้เธอ
คนอื่นเขาแถมมรดกไปแถมโล่งบ่
สมือนะเฮ้ยเอ้ย เด็กน้อยตายก่อนชุมเฮา
อัมรานะคะ
ดูว่า
อาผัวมาเลยได้เฮ้ยบ่ได้ผูกบ่
ป่าที่ผูกกันสองคน
อ่า
อ่า บัดกินแล้วบัดเมาซึมๆแล้วก็
สิผูกหยังไว้ เออ
เมื่อบ่ได้จ่ายอย่างมาจ้ะ
<laughs> ตูดกินแล้วนะเจ๊งัวเป็นโตมานี่
เออ
โอ้ยเมาก็ลืมผูกผูกมันแน่เลย
เออ
มีการแอบเมาแล้วก็ลืมผูกไปเลย
เมาแล้วก็ไม่ได้ว่ากันดอก
เออกับบริวารการแต่ก็จมน้ำลังนิดนึง หาเนี่ยมานั่งกินก็ไปผูกแขนสกุลโตบัดงานมันนั่นนะก็ผูกบนที่ใดสิอะไร บางคนแห่งคำนวณพุ่น
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยว่าอะไรสิลืมไป
ว่าอีใดอีใดอีใดตัว
ไผซอยเท่าใดบ่
บางคนน่ะ
เอาดูแล้วนะ
งานใด
จัดงานน่ะเขาคำนวณแล้วว่าอีใดตัว
กระจกค่ะ
บอฉันว่ามันบ่มีหายเธอ
เต็งเนี่ยต้องถือเซิน คือไอ้พวกที่ใส่ซองหลายๆเนี่ยตัวเต็งเขาซี่ไปโหลดเขาหมายว่าโหลดอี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 ต้องถือแน่นอนซองไอ้พวกตัวเต็งสิ่งเงินหลายๆ
เขาไล่ไว้แล้วเนาะ
เขาจ้องมาเลยเด้เขาอ่านเกมไปโหลด
คน คนที่มีอันดูกูใครกูหมู่นะเขาเขาจ้องอยู่แล้วเขาต้องมาถึงเฮาได
เอาเฮ้ยเอามา
บ่ถือว่ามีดอกเขาเจ้าก็แบบว่า บางทีคนมีบ่ได้ใส่หลายคือคนบ่มีเด้อเฮ้ยแต่สมเฮาบัดเคยใส่แบบนี้แล้วก็ใส่ใส่ใส่หั้นนะ
เขาก็สวยกันหยังเนาะสวยรวยๆมาอำมาลาวะ
งานลงหลอกโรงเรียนก็มีบัตรเชิญอยากมีบัตรเชิญเบิด
สิเว้าอิหยังดูดันมึงหลักเงินไปเท่าไหร่ แม่จะบอก
อย่านะคะค่ะชุดเป็นร้อยเก้าสิบค่ะจ่ายไปเลยค่ะ
เออแปดร้อยเก้าสิบ
บ่เป็นหยังงานบุญผ้าป่าข้อยเก็บสุดอำมาลาใส่ก็ได้สุดนางหลาย
จะให้จะทวงนะจะทวงหลายอย่างมากค่ากล่องก็ไม่เคยจ่ายฉันค่ากล่องไอ้นี่ก็ไม่เคยจ่ายฉันสักครั้ง
ขายไปแล้วแปดสิบอะไรของยังไม่มาเลย
อ่ะก็กูโอนเงินไปก่อน
อืม
อ๋อเงิน
แต่กูจ่ายก่อนตลอดกูเน่าแต่ว่าสูง
น้อยมาก
มันให้กว่างานไอ้ปีใหม่แล้วกูจ่ายก่อนว่าจะเจ็ดแปดแสนไม่ได้เกินจากแย่เก็บยัง
พวกนะถามมาบวกค้านกันนะ
เอา
ไม่กับเธอนั่น
มาเถียงกันเรื่องอันค่าเสื้อผงเสื้อผ้าละบาทนี่เว้ย
ก็ฉันโอนจ่ายก่อนตลอดตั้งแต่ละงานก็ได้
เออ
มันแล้วมันค่ากล้องก็ค่อยมาหารกันอีกที่หนึ่งนะคะฉันบ่มีเงินอยากคาเดอตดีนี่เขานี่
ค่ะ ว้าเงินเป็นแต่ละแสนเป็นแต่ละล้านสุดพอพี่น้องเอ้ยสักกับซีลาไปก่อน
เออเอามาเดี๋ยวกูจ่ายมันเต็มมันสิหาของ
พี่น้องก็มันบ่มีทอนมันบ่มีทอนเสร็จจังใดนี่บ่ได้มีเงินเลยในกระเป๋านี่ มีแต่เงินที่เก็บโปรยทานมาเมื่อกี้นี่นะ
เด้ไปเปลี่ยนเอาน้ำปลาลีนะเงินผูกแขนแล้วนะ สิบ่มีนะบ่
พี่น้องจ้ากระจกกระเป๋าบรรยากาศไว้สักนี้ก็ได้จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวซื้อเลขมาแรงนะคะสวัสดีจ้
โอ้จะไปใส่หนีเขา สวัสดีค่ะ
สบายดีจ้า
า ศูนย์หนึ่งห้า